สวัสดีค่ะวันนี้นะคะมาเจอกันอีกแล้วนะคะ Jossy Berry นะคะวันนี้เนี่ยจริงๆคือจะมาพูดถึงผลิตภัณฑ์บำรุงผิวนะคะนั่นก็คือสกินแคร์ตัวหนึ่งนั่นเองคือวันนี้เนี่ยจะมารีวิวสกินแคร์แต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยคืออยากจะขออธิบายถึงสภาพผิวตอนนี้ก่อนนะคะก็คือว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยคือเที่ยวเยอะมากถ้าเกิดว่าใครตาม Instagram หรือว่า Facebook ของจอสอยู่นะคะก็จะเห็นว่าไปเที่ยวทะเลนั่นนู่นนี่ไป หลายที่นะคะก็จริงๆจะบอกว่าช่วงนี้เนี่ยผิวเสียคือแบบมันถึงเวลาแล้วแหละที่แบบว่าจะต้องหันมาบำรุงผิวอย่างหนักแล้วก็อย่างจริงจังนะคะแล้วก็จริงๆวันนี้จะบอกว่ามีผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งที่จะมารีวิวนะคะนั่นก็คือเป็นตัวนี้นั่นเอง Fabuskin นะคะก็เป็นเซรั่มนะคะชื่อของเขาเนี่ยชื่อเต็มๆก็คือ Fabuskin Fabulous Glam Concentrate Serum นะคะเป็นเซรั่มบำรุงผิวนะคะก็ หลายคนอาจจะยังไม่รู้จักจริงๆจอจะบอกว่าจอก็ยังไม่รู้จักเหมือนกันแต่ว่าพอดีว่าช่วงก่อนหน้านี้คือ หลังจากที่เที่ยวมาเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยทางแบรนด์ก็ส่งของมาให้ลองใช้ดูนะคะก็ลองใช้มาสักพักนึงแล้วแหละรู้สึกว่าชอบนะคะวันนี้ก็เลย จะหยิบตัวนี้มารีวิวให้ดูกันก็ตัวแพ็กเกจของเขานะคะก็จะมาเป็นสีขาวแบบนี้นะคะอย่างที่เห็นเลยค่ะแล้วก็ตรงนี้จะเป็นฝานะคะเปิดออกมาปุ๊บแบบนี้ก็จะมีตรงนี้ก็จะเป็นหัวปั๊มนะคะวิธีใช้ก็คือสามารถปั๊มออกมาใช้แบบนี้ได้เลยนะคะใช้ง่ายค่ะ แล้วก็จริงๆจะบอกว่ามีกล่องเขาก็จะมาเป็นสีชมพูแบบนี้นะคะก็ยังเก็บกล่องไว้อยู่นะคะเพราะว่าจะเพิ่งเปิดใช้ได้ไม่นานนะคะ ปริมาณของเขาเนี่ยอยู่ที่ 15 ml นะคะก็ไม่ได้เยอะมากเนาะแต่ว่าก็คือสามารถใช้ได้นานระดับหนึ่งละสำหรับคุณสมบัติของเซรั่มตัวนี้นะคะเขาเคลมไว้นะคะว่ามีสารต้านอนุมูลอิสระนะคะแล้วก็ส่วนผสมของเขาเนี่ยมาจากธรรมชาตินะคะไม่ทำให้เกิดการตกค้างที่ผิวนะคะสิ่งที่เขาช่วยเนี่ยหลักๆเลยก็คือช่วยให้ผิวของเราเนี่ยขาวกระจ่างใสแล้วก็ช่วยลดจุดด่างดำนะคะนอกจากนั้นก็คือช่วยบำรุงให้ผิวของเราชุ่มชื้นได้อีกด้วยนะคะแล้วก็ช่วยกระชับผิวของเราทำให้ผิวของเราเนี่ยดูเต่งตึงนะคะแล้วก็ดูไม่หย่อนคล้อยไม่แก่เร็วนั่นเองพูดง่ายๆนะคะ ก็วิธีใช้ตัวนี้นะคะคือสามารถใช้ได้ทั้งตอนเช้าแล้วก็ตอนเย็นเลยนะคะเดี๋ยวจอจะโชว์ให้ดูว่าใช้ยังไงกันค่ะ โอเคค่ะก็ตอนนี้หน้าสดแล้วนะคะอย่างที่บอกว่าตัว Fabuskin ตัวนี้เนี่ยคือสามารถใช้ได้ทั้งกลางวันแล้วก็กลางคืนเลยนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเดี๋ยวจอจะมาลงให้ดูนะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยตัวนี้เราไม่ได้ใช้เดี่ยวๆนะคะก็คือว่าสามารถเอามา mix แล้วก็ใช้ควบคู่กับพวกสกินแคร์ที่เรามีอยู่ได้เลยนะคะค่ะก็อย่างตอนนี้เนี่ยมันเป็นตอนกลางวันใช่ไหมเดี๋ยวจอก็จะลงให้ดูว่าตอนกลางวันเนี่ยจอลงยังไงบ้างนะคะก็เริ่มจากตัวแรกเลยนะคะ step แรกเนี่ยเป็นการเตรียมผิวด้วยhadalabo ก่อนอันนี้จอซื้อมาจากญี่ปุ่นนะคะเป็นสีทองคือเนื้อมันก็จะแบบว่า เข้มข้นกว่าตัวที่เป็นสีขาวปกตินะคะ ก็ลงไปเลยค่ะให้ทั่วหน้าของเรา แบบนี้นะคะ แล้วก็ค่อยๆตบให้มันแบบว่าซึมเข้าผิวของเราก่อนนะคะ โอเค หลังจากที่เราเตรียมผิวด้วย hadalabo เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ถึงขั้นตอนของตัว Fabuskin ตัวนี้เลยค่ะ ก็ลงเป็นขั้นตอนที่ 2 ได้เลยนะคะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยเขาเป็น Concentrate Serum นะคะ เราจะใช้ประมาณ 3 ปั๊มนะคะ แล้วก็ค่อยๆแตะลงบนใบหน้าของเรา 5 จุดนะคะ แบบนี้เลยนะคะ หลังจากนั้นก็ใช้นิ้วมือของเราเกลี่ย แล้วก็วนให้มันซึมเข้าผิวของเราเลยนะคะ ตัวนี้เนี่ยรู้สึกได้เลยว่าแบบเนื้อครีมมันเข้มข้น แต่ว่าด้วยความที่เขาทำ texture ออกมาได้แบบว่าค่อนข้างอ่อนโยน แล้วก็ซึมง่ายนะคะสำหรับคนที่ผิวมันหรือว่าผิวแห้งเนี่ยก็คือสามารถใช้ได้ด้วย แล้วก็คนที่ผิวแพ้ง่ายอะไรเงี้ยค่ะก็ใช้ได้เหมือนกัน เพราะว่าส่วนผสมหลักๆของเขาแล้วเนี่ยเป็นส่วนผสมที่สกัดจากธรรมชาตินะคะ นี่ก็เกลี่ยไปสักพักมันก็จะซึมเข้าผิวของเราแบบนี้แล้วนะคะ สิ่งที่เห็นก็คือว่าจะรู้สึกว่าผิวมันจะแบบมีความ glow ผิวดู fresh ขึ้นแล้วก็ดูแบบวาวๆนะคะ แล้วก็รู้สึกว่ามันซึมไวไม่เหนียวไม่เหนอะหนะด้วยนะคะ อย่างบ้านเราเป็นเมืองร้อนเนี่ยก็คือสามารถใช้ได้เหมือนกัน ต่อไปนะคะจอก็จะตามด้วยกันแดดนะคะ เนื่องจากว่าตอนนี้เป็นตอนกลางวันเนาะ แล้วก็เราไม่อยากจะให้มันแบบว่าเหนียวเหนอะหนะจนเกินไป แล้วก็จะลงกันแดดแล้วก็เมคอัพได้เลยนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นตอนกลางคืนเนี่ยจอจะตามด้วยพวกครีมบำรุงนะคะ อย่างที่ตัวที่จอใช้อยู่เป็นประจำตอนนี้ก็จะมีตัวmamonde นะคะ สีชมพูอันนี้ออกใหม่ใช้ดีมาก หรือว่าบางวันเนี่ยอยากจะมาสก์หน้าก็จะเป็นตัว sleeping mask นะคะจอก็จะใช้ตัวนี้เป็น plankton mask ของ biotherm นะคะ โอเค ก็เดี๋ยววันนี้เป็นตอนกลางวันเนาะ ก็จะลงตัวกันแดดแทน ก็แต้ม 5 จุดลงบนใบหน้าของเราได้เลยนะคะ หลังจากนั้นก็เกลี่ยค่ะ ตัวกันแดดที่ใช้นะคะ ลืมบอกเป็นของอะไรอะ mizumi นะคะ ตัวนี้จะบอกว่าใช้ดี ใช้มานานมากแล้วอะแล้วก็ตอนนี้เขามีสูตรใหม่ที่แบบว่ากันน้ำได้ด้วยนะคะ แต่ว่าอันนี้มันจะเป็นสูตรเดิม คือจอชอบทั้งสองสูตรแหละ โอเค แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากนั้นเราก็แต่งหน้าปกติได้เลยตามไลฟ์สไตล์แล้วก็ชีวิตประจำวันของเรานะคะ ค่ะ ก็อย่างที่เห็นกันเลยนะคะว่าเมื่อกี้ลองทาให้ดูแล้วเนาะ ก็จะเห็นว่าแบบมันซึมง่ายอะไรง่ายนะ แล้วก็เหมาะกับอากาศร้อนบ้านเราด้วยค่ะ ตั้งแต่จอใช้มาเนี่ยก็น่าจะประมาณอาทิตย์หนึ่งได้ละ คือรู้สึกว่าผิวช่วงหน้าผาก ปกติเนี่ยเป็นคนที่เวลาไปเที่ยวทะเลเนี่ยหน้าผากจะรับแสงแดดเยอะใช่ไหม แล้วหน้าผากมันก็จะด่างๆ ผิวตรงหน้าผากมันก็จะเข้ม แต่ว่าพอใช้ตัวนี้เนี่ยรู้สึกว่า หน้าผากเนี่ยมันดู smooth ขึ้นแล้วก็สีผิวเนี่ยตอนนี้มันก็เริ่มแบบว่าสม่ำเสมอกับใบหน้าของเราแล้วนะคะเรื่อง รอยกระจุดด่างดำอะไรอย่างเงี้ยจอต้องบอกว่ายังไม่ได้เห็นผลชัดเจนขนาดนั้นนะคะอาจจะต้องใช้เวลาอีกนิดนึงเนาะแต่ว่าโดยรวมแล้วโอเคค่ะชอบสำหรับตัวเซรั่ม Fabuskin ตัวนี้นะคะเขาก็จะมีอยู่ทั้งหมด2ขนาดนะคะถ้าเกิดว่าใครสนใจอยากจะซื้อมาลองใช้ ก็จะมี15 ml นะคะอยู่ที่ 1,480 บาทก็คือขนาดนี้เลยนะคะไซส์นี้แล้วก็จะมีอีกไซส์หนึ่งเป็นไซส์ 5 ml นะคะอยู่ที่500 บาทนะคะแล้วก็เพื่อนๆสามารถหาซื้อได้ทางออนไลน์นะคะตอนนี้เขาจะขายเฉพาะทางออนไลน์เท่านั้นก็ LINE Facebook หรือว่า IG นะคะเข้าไปได้เลยที่ Fabuskin เดี๋ยวจะขึ้นข้อความไปให้นะคะก็จริงๆจะบอกว่า ค่อนข้างแพงนะถ้าเกิดว่าเทียบกับปริมาณที่ได้แต่คือจอร์จคุยกับเจ้าของแบรนด์แล้วแหละเขาบอกว่าตัวนี้เนี่ยส่วนผสมของเขานำเข้าจากเมืองนอกแล้วก็เขาใส่มาในปริมาณที่เยอะเท่าที่เขาจะใส่ได้แล้วก็ทำให้สามารถเห็นผลกับผู้ใช้ได้จริงนะคะก็ มันจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมราคาถึงได้แพงขนาดนี้นะคะแต่ว่าใช้ดีค่ะใครที่สนใจเนี่ยก็ลองหามาใช้กันดูนะคะวันนี้จอยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะบ๊ายบาย